ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
แฉปฏิบัติการลับเขมรค่ะ รุกคืบเงียบยึดปราสาทคนาค่ะ ทำบันไดพันขั้นตั้งฐานทัพใหญ่ขนอาวุธเพียบค่ะ เพจดังแฉค่ะ ปฏิบัติการลับเขมรรุกคืบเงียบยึดปราสาทคนาบนแผ่นดินไทยค่ะ ทำบันไดพันขั้นขนอุปกรณ์สร้างฐานทัพใหญ่ขนอาวุธมาเพียบค่ะ หลังจากที่รณชิตค่ะ อดีตนักศึกษาทุนจากไทยที่ไปเป็นทหารกัมพูชานะ ได้โพสต์รูปเซลฟี่ในโซเชียลค่ะ แต่ดันหลุดพิกัดฐานทัพลับของกัมพูชานะ ก็ทำให้เราได้รู้เลยว่าฐานทัพนี้อยู่ที่แนวเขาพนมดงรักนะ มีบันไดไม้กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ขั้น จากฝั่งกัมพูชาค่ะ ไม่นานหลังจากนั้นก็มีรายงานว่ารณชิตค่ะ ถูกหิ้วปีกไปสอบสวนอย่างหนักค่ะ ที่ค่ายกองทัพภูมิภาคที่สี่ของกัมพูชาค่ะและล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทางเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะค่ะ ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีปราสาทคนานะ ปราสาทบนเส้นเขตแดนที่ถูกลืมค่ะ แล้วก็บันไดไม้ที่สร้างขึ้นมาจากฝั่งกัมพูชานะคะ โดยระบุว่าเรื่องนี้ผมตามมาพักหนึ่งแล้วนะ แต่มีเรื่องอื่นให้ทำเลยยังไม่ได้เขียนบทความนะ หากใครจำได้เด็กเขมรที่ได้ทุนจากคนไทยแล้วได้ศึกษาที่ราชภัฏสุรินทร์ที่ชื่อว่ารณชิต ในช่วงที่ผมตามหาข้อมูลรณชิต พบว่ารณชิตค่ะมีหน้าที่ขนเสบียงขึ้นฐานฐานกัมพูชาบริเวณแนวเส้นปฏิบัติการของไทย แถวบริเวณหนองคนานะที่กับเชิงสุรินทร์ค่ะ ซึ่งบริเวณนั้นเมื่อตรวจสอบข้อมูลก็พบว่ามีซากปราสาทโบราณที่เรียกว่าปราสาทคนาตั้งอยู่นะ และที่สำคัญเนี่ยมีการสร้างบันไดไม้ยาวเป็นพันขั้นเลยนะ ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ขั้นขึ้นมาจากที่ราบไปบนเขาเพื่อไปยังฐานทหารกัมพูชา ผมก็เกิดความสงสัยว่าทำไมมันต้องไปสร้างฐานบนนั้นและสร้างบันไดไม้ด้วย หรือว่าทหารกัมพูชาอาจจะขึ้นมาเพื่อควบคุมพื้นที่ปราสาทแห่งนี้ค่ะ จากสมมติฐานของผมผมจึงหาข้อมูลต่อพบข้อมูลเก่าๆของฝั่งกัมพูชา ระบุว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะมีทหารกัมพูชากลุ่มหนึ่งโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าหลังจากฝึกเสร็จสิ้นได้เดินทางมาเที่ยวที่ปราสาทคนา ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของปราสาทตาควาย จริงๆก็ไกลกันพอสมควรนะครับ ทหารคนนี้ยังกล่าวว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้ขึ้นมาดูเหน็ดเหนื่อยแต่สนุกดี แล้วก็มีการโพสต์ภาพฐานโยนีนะ แล้วก็ซากของปราสาทคนา สามสี่ รูปนะ ปัจจุบันเนี่ยที่มีคนถ่าย แล้วก็ลงในโซเชียลเขมร ผมไม่เห็นมีฐานโยนีแล้วนะครับน่าจะหายไปแล้วนะหากวิเคราะห์จากข้อมูลนี้จะพบว่าปราสาทนี้น่าจะเป็นที่รู้จักในหมู่ทหารเขมรในพื้นที่มาพอสมควรนะคะฐานชุดนี้เลยอยากปีนขึ้นมาดูกันครับอีกสองปีถัดมามีชาวกัมพูชาจำนวนมากถ่ายภาพว่าตนเองได้มาท่องเที่ยวที่ปราสาทคนาโดยเดินทางขึ้นทางบันไดไม้ที่สร้างอย่างสวยงามซึ่งก็เป็นบันไดไม้เดียวกันกับที่ฐานกัมพูชาใช้ขนส่งอาหารแล้วก็อาวุธขึ้นไปบนฐานในปัจจุบันนั่นแหละครับนะแต่ตอนนั้นบันไดยังดูใหม่มากๆตอนนี้เก่าและผุพังไปบ้างแล้วนะนั่นหมายความว่าหลังจากที่ฐานชุดนี้กลับไปทางกัมพูชาก็เข้ามาสร้างบันไดแล้วก็ตั้งฐานฐานบนเขาเมื่อวิเคราะห์จาก Google Map นะก็พบว่าด้านบนมีฐานฐานกัมพูชาจริงและขยายขึ้นเรื่อยๆในแต่ละช่วงปีที่ดูนะก่อนเกิดสงครามไทยกัมพูชาก็ยังมีนักท่องเที่ยวกัมพูชาขึ้นไปปราสาทอยู่เลยนะครับเมื่อหาข้อมูลนะจากฝั่งไทยกลับมีข้อมูลน้อยมากค่ะมีเพียงคนไทยที่ไปเที่ยวปราสาทคนาแล้วโพสต์ในพันทิปโพสต์เดียวเท่านั้นและก็เป็นการเข้าไปท่องเที่ยวนะต่างข้ามแดนทางช่องจอมแล้วก็เดินทางไปในประเทศกัมพูชาแล้วค่อยไปเดินขึ้นบันไดไม้ฝั่งกัมพูชาขึ้นมาที่ปราสาทอีกทีนะแล้วปราสาทคนาสรุปเป็นของไทยหรือกัมพูชากันแน่นะหากยึดถือตามแผนที่ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด แล้วก็เอาภาพ Google Map มาวิเคราะห์นะผมเชื่อว่าปราสาทคนาและบารายอยู่ในฝั่งไทยครับผมไม่สามารถยืนยันจุดปราสาทได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดนี้ครับนะแล้วก็ใส่พิกัดมานะเขาบอกว่าใครแปลงไม่เป็นเนี่ยไปดูในช่องแสดงความคิดเห็นของผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ครับแต่อาจจะมีบ่อน้ำหรือสิ่งก่อสร้างบางส่วนอยู่ในบริเวณเส้นปฏิบัติการหรือตรงริมผาเลยก็มีนะเนื่องจากผมไม่มีความรู้ด้านโบราณคดีครับคิดว่าถ้าปราสาทเป็นของไทยจริงทางกรมศิลป์น่าจะมีข้อมูลการสำรวจหรืออาจจะเป็นปราสาทที่ตกสำรวจเพราะถามใครหลายๆคนไปเนี่ยก็ยังไม่ได้ข้อมูลที่แน่ชัดผมจึงติดต่อผู้รู้ที่ผมรู้จักนั่นก็คือพี่โยนะผมขอเอ่ยนามถึงพี่นะครับนะพี่โยจบโบราณคดีมศิลปากรครับและเป็นหนึ่งในคณะขุดค้นนักรบนิรนามสามสามสามครับพี่โยเก่งมากนะครับไปทำงานโบราณคดีในอังกฤษนะและปัจจุบันกลับมาช่วยงานในไทยเกี่ยวกับนักรบนิรนามสามสามสามนะเมื่อติดต่อไปผมก็เล่าเรื่องให้พี่โยฟังพี่โยก็ติดต่อรุ่นพี่ที่ปัจจุบันเป็นระดับหัวหน้าในกรมศิลป์ครับว่าเคยมีข้อมูลการสำรวจปราสาทคนาหรือไม่ทีแรกหลายคนก็เข้าใจว่าเป็นพื้นที่หนองคันนานะบางคนแทบไม่คุ้นชินชื่อนี้เลยมันคือหนองคันนานะไม่ใช่หนองคันนานะสรุปข้อมูลที่ตอบกลับนะที่ได้มาเนี่ยก็คือว่าปราสาทแห่งนี้เป็นปราสาทที่กรมศิลป์เคยไปสำรวจมาแล้วตั้งแต่สมัยที่ยังต้องใช้กล้องถ่ายภาพนะน่าจะหลายสิบปีมาแล้วและเหมือนกับว่าในช่วงเวลานั้นอบต.มีความประสงค์จะพัฒนาจึงให้กรมศิลป์ไปสำรวจแล้วเรื่องก็เงียบไปค่ะผมจึงกล้าพูดได้เลยว่าปราสาทนี้กลายเป็นปราสาทที่ถูกลืมจากฝั่งไทยแล้วทำไมปัจจุบันจึงเป็นเช่นนี้ผมก็ไม่ทราบได้ครับแต่ที่ผมกลัวที่สุดก็คือไม่มีทหารไทยในพื้นที่เมื่อมาวิเคราะห์ดูแผนที่ดาวเทียมเพราะว่ามีถนนจากฝั่งไทยเข้ามาแถวปราสาทแต่ผมไม่เห็นฐานทหารไทยที่แน่ชัดจึงขอคำยืนยันจากพี่ทหารท่านหนึ่งท่านก็ยืนยันกับผมว่าบริเวณนั้นมีฐานทหารไทยประจำอยู่เช่นกันผมไม่อยากให้ไปโจมตีทหารในเรื่องแบบนี้เพราะในมุมมองของผม เอ็ม โอ ยู สี่สาม มันค้ำคอทหารครับในเมื่อระดับรัฐบาลไปทำ เอ็ม โอ ยู กับเขมรจะให้ทหารไปไล่ยิงเขมรที่ขึ้นมามันก็ทำไม่ได้นะก็ต้องทำการประท้วงไปครับแต่ก็อย่างที่เราทราบกันนะว่าทำไมเขมรมันก็มึนไม่สนใจนะเพราะทหารก็ไม่ได้มีหน้าที่ไปป่าวประกาศบอกเรื่องนี้แก่สื่อนะเพราะแจ้งเรื่องนี้ไปก็กลายเป็นเอาความลับทางราชการไปเปิดเผยอีกนะเพราะฉะนั้นผมเห็นใจทหารที่ทำงานนะครับมีบางท่านบอกปราสาทอยู่ฝั่งเขมรบางท่านก็บอกผมว่าอยู่ฝั่งไทยส่วนตัวจากการวิเคราะห์ภาพถ่ายแล้วก็เทียบกับภาพถ่ายดาวเทียมผมน่าจะอยู่ฝั่งไทยหากยึดแผนที่ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด ครับแล้วเราจะทำยังไงกับเรื่องนี้ก็ต้องให้สื่อต่างๆช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับว่าที่มาที่ไปเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะปลค่ะภาพถ่ายบางภาพเนี่ยนะบางภาพถ่ายเนี่ยของฝั่งกัมพูชาซึ่งเป็นช่วงแรกๆของการเปิดให้คนเข้าชมนะคะยังมีการปักป้ายระวังทุ่นระเบิดอยู่นะครับแสดงว่าน่าจะมีการวางระเบิดของทหารเขมรแดงในพื้นที่ก็เป็นได้แต่ปัจจุบันก็ไม่ทราบได้ว่าเขมรจะวางเพิ่มแล้วอีกหรือไม่ค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
หวยจะออก ซื้อสลากผ่านเราได้สลากแท้สลากจริงจากกองสลากถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ราคา แปดสิบ บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม สแกน คิว อาร์ Code หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซ เอ จี แอล โอ ที ที โอ แปดศูนย์